สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็บรรเลงเพลงตักแล้วครับ8 โมงเช้าครับผมเริ่มทำงานแล้วครับ นี่ก็จานชูตักใส่เจ้าอินดี้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ล้วง ใกล้จะ หมดแล้วนะฮะชั้นแรก เดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่ง ในพื้นสระนะครับ อู้ ลื่นตกหลุม นี่ฮะ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่ไม่เยอะครับตรงนี้ มา 70-80% แล้วครับสระ จานชูก็ล้วงฮะ มีลูกลังแจมมานิดๆฮะมีลูกลังด้วยครับข้างล่างมีลูกลังด้วย แข็งโป๊กเลยครับข้างล่าง โอเคเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวให้ทอทงเข้ามาฮะ เนี่ยฝั่งนู้น ไปก็ทอทงใส่ครับ เดี๋ยววันนี้รอบเช้าเราก็จะวิ่งเข้าไปเทที่ประโคนชัยก่อนนะครับ เข้าไปเทดินที่ประโคนชัยก่อนนะ แล้วก็ หลังจากที่เทที่ประโคนชัยเสร็จแล้วนี่ น่าจะได้เทในหมู่บ้านนะครับ เทในหมู่บ้าน โอ้จานชูนี่ขุดสระสวยครับผม เข้ามุม ทำฉากได้สวยมากนะครับ ฝีมือฝีมือ ถ้าเจาะลงไปอีกนี่รับรองว่ามีลูกรังแน่นอนลูกรังที่แบบหนาๆครับ แล้วตอนนี้ก็นี่ก็มีลูกรังนะฮะนี่ลูกรัง ที่จานชูเอาขึ้นมาปั้นเป็น ขอบสระนี่มีลูกรังอยู่นะครับ ข้างล่างเป็นลูกรังฮะแต่ว่ายังไม่หนายังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ หน้าดินก็จะ อยู่ประมาณ 2-3 เมตรครับหน้าดิน ลึกลงไปหน่อยก็จะเป็นลูกรัง อ่ะรอธง เสร็จแล้วธงไปออกออกออก นะครับ จานชูก็จะโกยขึ้นมาไว้ครับ เจ้าสมพงษ์ฮะทำงานดีมากเลย ตักทั้งวันนะครับ ไม่มีเสียงเอ๊กอักเอ๊กอักเลย ปุ้งกี้เงียบมากเลยสมพงษ์นี่แน่นปึ๊กเลยครับ ไปแล้วครับ ทอทงฮะเที่ยวแรกฮะไปเทที่ประโคนชัยครับ เดี๋ยวก็จะตามไปด้วยอินดี้ครับ ตามไปด้วยอินดี้นะ ส่วนเจ้าเล็กจวดจะเติมน้ำมันครับ ตั้มก็ออกมาแล้ว ตั้มมาแล้วมาแล้ว นะ ให้ทอทงออกก่อนเลยครับ อีทแอดอีทแอดอีทแอด อัดจระบีเมื่อวานก็อัดแล้ว ร้องอีทแอดอีทแอดเลย เอาเติมน้ำมันก่อนบอกเอา ของผมยังพอวิ่งได้อยู่ครับประมาณ 3-4 เที่ยวนะวิ่งได้อยู่ นะครับเดี๋ยวค่อยไปเติมข้างนอกครับ ค่อยไปเติมที่ ปั๊มนะฮะ ปั๊มประโคนชัยครับ เติมน้ำมันก่อน จานชูก็ล้วงดินรอ นะครับ ลมแรงครับวันนี้ลมแรง อากาศดีมากเลย ลมเย็นๆอย่างเงี้ยแจ๋วเลย ไม่ต้องร้อนมากนะครับ เพราะว่าถ้าลมอย่างนี้นี่ รถนี่ ในหัวเก๋งนี่มันจะอุ่น พอดีพอดีไม่ร้อนนะ ถ้าเปิดแอร์ขึ้นนี่ก็หนาวเลยครับตอนนี้ นี่เราเล็กจวดเสร็จยังเล็กจวดอ่ะ ส่วนเราก็ เช้าเราก็จะ ทำหน้าที่นะครับ หุงข้าวหุงปลานะครับ แล้วก็หลังจากทานข้าวเสร็จก็ล้าง จานไขมันแล้วก็กับข้าวที่เหลือเราก็จะเป็นคนเก็บ นะฮะรถก็มาใส่ดินกันนะครับรถก็จะมาใส่ดินอย่างนี้นะครับ แบ่งงานกันทำครับ จะได้ ไม่ต้องทำคนเดียวนะ ช่วยกันทำครับ จับนู่นจับนี่ช่วยกันฮะตอนเย็นก็ ครอบครัวเราก็มี2คนฮะมีตั้มกับ เล็กจวดนะครับ ส่วนผมก็ หาน้ำนะ คอยหาน้ำล้างถ้วยล้างจานไอ้ตัวไหนที่มันยังไม่ได้ล้างนะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับอะไรที่มัน แบ่งเบาน้องนุ่งได้ผมก็ทำครับ เอาไม่นิ่งดูดายนะฮะตอนนี้ธงก็ขึ้นถนนใหญ่ไปแล้วครับนู่นนะฮะ ทอธงขึ้นถนนใหญ่ไปแล้วครับไปแล้วทอธงนะครับ ก็จะตามติดไปด้วยเจ้าอินดี้นี่แหละครับเที่ยวที่2นะ วันนี้เราก็ลงงานกัน8 โมงเช้าครับ เนื่องจากว่ามันออกเช้าไม่ได้นะพี่น้อง มันจะไปตั้งแต่7 โมง 7 โมงครึ่งไม่ได้ครับเนื่องจากว่ามันมีโรงเรียนอยู่ตรงนั้นแล้ว มันเป็นทางหลวงนะฮะทางหลวงหมายเลขหลักๆเลยแหละ ทางหลวงใหญ่เลยเราต้องวิ่งข้ามทางครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง หูตาก็ต้องไวด้วย โอ้ญี่ปุ่นพี่น้อง วันนี้ก็เข้าตำแหน่งฮะเข้าประจำตำแหน่งรอใส่ดินกันเรียบร้อย ถอยอีกถอยอีก ถอยไปอีก ยืนสักไกลเลย นี่ครับ โอ้ขี้ฝุ่นปลิวมาทางนี้ครับ นี่ แล้วก็ล้วงเอาดินผงนะครับ ไปปิด สวยงาม เสียงเครื่องเจ้าสมพงษ์นี่โอ้ดังนิ่มมาก เต็มแล้วออกออกออก เอาเล็กเข้ามาเล็กเร็ว เล็กจวดเข้ามาครับทีนี้ เดี๋ยวรอให้เล็กจวดใส่ดินสัก 3-4 บุ้งกีก่อนครับ เจ้าอินดี้ก็จะออกแล้วฮะ เดี๋ยวไม่ได้เที่ยวครับผม เดี๋ยวไม่ได้เที่ยวฮะ วันนี้เที่ยวราคาแพงด้วยนะครับ อ๋อ อีก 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 นะ เดี๋ยวจะพาเอาดินไปเทที่ประโคนชัยครับวันนี้ ที่เก่าครับ ที่เทตอนวันอาทิตย์ วันแรกที่ผมมาถึงนะฮะ เหลืออยู่ประมาณ น่าจะประมาณ 30 เที่ยวครับ เหลืออยู่ประมาณ 30 เที่ยวนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ